Bliss Baby
สวัสดีครับ พบกับรายการ Bliss Baby ในช่วงเปิดประตูสู่จินตนาการ เปิดประตูสู่จินตนาการ ซึ่งวันนี้พี่เอ็มจะชวนน้องๆมาทำกิจกรรม พี่จ๋าช่วยหนูหน่อย ในกิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นการฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาของน้องๆ รวมไปถึงการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆของน้องๆ เพื่อเป็นการพัฒนาสมองนั่นเอง ในการทำกิจกรรมในวันนี้จะมีทั้งหมด สาม ชุดกิจกรรมด้วยกัน จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
อุปกรณ์
ตะกร้า ตะกร้อมือ ฟิวเจอร์บอร์ด เทปกาว ลูกปอมปอม ของเล่นต่างๆที่น้องๆมีครับ
มาเริ่มกันเลย
การเล่นชุดที่หนึ่งนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์คือตะกร้อมือกับลูกปอมปอมนั่นเอง ในการเล่นนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ครับนำลูกปอมปอมเนี่ยใส่เข้าไปในตะกร้อมือเลย นะครับ หรือจะให้น้องๆนะครับ เป็นคนใส่เองก็ได้ โอเคครับ แบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ในการเล่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งตะกร้อมือให้กับเด็กๆนะครับ น้องๆก็ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการหยิบลูกปอมๆออกมานะครับ จะเป็นการหยิบแบบนี้นะครับ หยิบแบบนี้หรือว่าจะดันออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ น้องๆก็จะสนุกในการดันลูกออกมาแบบนี้นั่นเอง ในชุดที่สองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวกตุ๊กตาที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกเทปกาวนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำตุ๊กตาครับไปติดไว้กับกำแพงได้เลยโดยใช้เทปกาวแปะไว้นะครับ น้องๆในการเล่นก็เพียงแค่ใช้นิ้วมือของน้องๆครับ ช่วยชีวิตน้องตุ๊กตาออกมานะครับ ในการดึงออกมาแบบนี้หรือว่าจะเป็นการค่อยๆแกะออกมานะครับ เป็นการช่วยชีวิตน้องๆออกมา ผู้ปกครองสามารถติดน้องๆตุ๊กตาเนี่ยไว้สูงและก็ต่ำก็ได้ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้กระโดดในการดึงและช่วยชีวิตตุ๊กตาออกมานั่นเองครับ ในการเล่นชุดที่สามนะครับ เรายังใช้ในส่วนของพวกตุ๊กตาที่มีอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตะกร้านั่นเอง ให้คุณพ่อคุณแม่นำเทปกาวนะครับ ติดไว้ที่ตะกร้า แล้วก็นำของเล่นเนี่ยใส่เข้าไป ที่เหลือก็ให้น้องๆได้เริ่มเล่นครับ น้องๆอาจใช้ปลายนิ้วมือของเขานะครับ ในการล้วงเพื่อช่วยชีวิตตุ๊กตาของเขาเนี่ยครับออกมาจากตะกร้านั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าที่บ้านนะครับมีอุปกรณ์เครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นที่คีบหรือกระบวยต่างๆเนี่ยก็ให้น้องๆมาใช้ในการเล่นได้นะครับ อันนี้พี่เอ็มใช้กระบวยนะครับ กระบวยก็คือตักเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ช่วยชีวิต ตุ๊กตาออกมานั่นเอง ในการใช้กระบวยหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับจะเพิ่มทักษะในเรื่องของการหยิบจับให้กับน้องๆด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับ สาม กิจกรรมที่พี่เอ็มนำมาชวนเล่นในวันนี้นะครับ นอกจากจะเสริมสร้างทักษะในเรื่องของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กแล้ว ยังเสริมสร้างทักษะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของน้องๆด้วยสำหรับวันนี้พี่เอ็มต้องขอตัวลากันไปก่อน ครั้งหน้าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้ทำกัน อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย